นี่นะคะเพื่อนๆเข้าสวนวันนี้ ได้แตงกวาได้พรุนได้สุกี้นีได้มะเขือเทศได้
สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆเข้าสวนหลังฝนตกนะคะ
ถั่ว ไข่
<laughs> รีบเดี๋ยวจะไปเก็บถั่ว เดี๋ยวจะไปเก็บถั่วเก็บแตงนะคะดูเพื่อนๆอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วเนี่ย เห็นไหม <laughs> เดินผ่านมาเห็นมันกำลังสุกก็เลยมาถ่าย ยายเก็บไปกินหลายอันแล้วนะวันนั้นนะที่พา เอฟ ซี เก็บมากิน นู่นนู่น อยู่ในร่มยังไม่สุกปีนี้ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ต้นนี้ นะ นี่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  เห็นไหม แบล็คเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่ เดี๋ยวยายจะไป เอาอาหารให้ไก่ก่อน ให้ไก่ให้นกก่อน นี่ ตรงนี้มาขึ้นเองนะคะเนี่ย เลื้อยมาขึ้นเอง เดี๋ยวถ้ามันขึ้นก็จะปล่อยให้มันอยู่แถวๆนี้เลย เดินมาเจอเห็ด ฝนตกตก ยายคิดว่ากินได้อยู่นะนี่เห็ดตัวนี้ไม่แน่ใจเห็นคุณแอล เห็นคุณแอลเขาเก็บ มันคล้ายๆแต่ของเขามันสีขาวอะ นี่ ไม่รู้เห็ดอะไรหรอกยายก็ไม่ไม่เคยกิน ไม่เคยกินก็ ไม่กล้าเสี่ยงหรอกเนาะ อุ้ยเนี่ยนี่มันบานแล้วเพื่อนๆอู้ ดูเห็ดเริ่ม ดูดิอู้ อันนี้เริ่มบานโอ้ยเอาเห็ดผึ้งมาโรยไว้แถวนี้ทำไมมันผึ้งไม่ขึ้นเฮ้ยนี่อะไรล่ะ นี่อะไรล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อน ใช่ไหม ไม่ใช่ ยายเอาเห็ดผึ้งมาโรยไว้แถวนี้ใต้ต้นสน จะไปเก็บถั่ว มา นี่นี่นี่ โอ้ยทำไมเห็ดอย่างอื่นมันออกจังนี่ <laughs> จะไปเก็บถั่วมาเจอเห็ดเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนไปเอาอาหารให้นกให้ไก่ก่อน ทางโน้นก็ยังนี่นี่ตรงโน้นน่ะ เดี๋ยวมาทำมาให้ดูตรงนี้ที่ยายเคยไปเก็บเห็ดผึ้ง ที่ยายเคยไปเก็บเห็ดผึ้งแล้วยายก็เอาเห็ดผึ้งไปโรย เนี่ยแถวโน้นแต่วัวเขายังอยู่ยายก็เลยไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปดูเนาะตรงโน้นแถวนี้ยายเห็ดเก็บเห็ดแครอทแถวนี้เนาะ ไม่รู้แครอทมันขึ้นหรือยังเห็ดแครอท เดี๋ยวเขาก็จะเอาออกแล้วนี่มันกินเกือบหมดแล้ววัว <laughs> กินหญ้าเกือบหมด มาเอาน้ำให้นกกินน้ำหมด ไข่เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ นู่นอยู่ข้างในอีกสี่ฟอง ไก่ก็ฟองเดียวตามเคย จะเดินไปอยู่ดูทางโน้นหน่อยไหมเห็ด <laughs> ดิดูมามาแล้วอะมาแล้วก็ถ่ายให้ดูหน่อยดูดิ แอปเปิลต้นนี้ <laughs> ยายขอไปดูเห็ดคนเดียวก่อนเด้อ ดูไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ย ไม่รู้เห็ดอะไรมันขึ้นมาตั้งเยอะตั้งแยะ เห็นดอกหนึ่งยายจะกราบเลยแหละ <laughs> เพราะเราเอาเอาเอา ขาเห็ดเอาอะไรมาโรยทิ้งแถวๆนี้เนาะ เห็นขึ้นมาดอกหนึ่งจะกราบเลยแล้วนี่ เห็ดผึ้งนะเห็ดอื่นไม่กราบนะเห็ดผึ้งนะ เดินเลยมาทางนี้มาเก็บ พรุนดีกว่าเห็นลูกพรุนนี่ โอ้ยนู่นข้างบน เดี๋ยวไปเอาตะขอมาเก็บดีกว่า ปีนี้ติดลูกน้อยแต่ว่าดีนะเพื่อนๆ ตอนติดลูกเยอะๆเน่า หนอนขึ้น หนอนเจาะเหมือนเชอรี่เลย แม้ปีนี้ติดลูก ตรงโน้นทีตรงนี้ที แต่ว่าไม่มีหนอนเอ้ย นี่ดู <laughs> งงมากเลย ปีก่อนๆปีที่แล้วเห็นไหม อืม ปีที่แล้วดกมากแต่หนอนเต็ม หวานฉ่ำ เห็นไหม เหมือนละมุดเลย เหมือนละมุดเลยนะแต่ว่า อร่อยกว่าละมุดละมุดมันจะหวานอย่างเดียวเนาะอันนี้มัน หวาน ออกเปรี้ยวนิดๆ อร่อย <laughs> แต่งงมากเลย ทุกๆปีโอ้โหดกแบบ ปีที่แล้วถ้าใครเห็น คลิปยาย ปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้ว ดกแต่หนอน แต่ยายขอเก็บก่อนนะ นี่นะคะเพื่อนๆเนาะเออ มีนกมีอะไรมาแย่งกินแล้วนี่เห็นไหม แต่ปีนี้ดีมากเลยไม่มีหนอนมีน้อยแต่ไม่มีหนอนงงงง เนี่ยต้นนี้คอยดูนะต้นนี้ดกอยู่นะ นี่ แต่ยังไม่สุก ก็พรุนเหมือนกัน คนละสายพันธุ์เนาะเดี๋ยวคอยคอยมาดูนะ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> จะมีหนอนไหมเออ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะรอให้สุกก่อน เดี๋ยวเก็บพรุนสีเหลืองหน่อย เออ เห็นมัน มันมันนิ่มๆแล้ว เอออันนี้ยังแข็งเฮ้ยยัง แป๊บนึง อันนี้ล่ะ ไม่รู้ดีหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้ ไม่รู้มีหนอนหรือเปล่านะดูท่าทางจะ ดูท่าทางจะ มีหนอน ก่อนเก็บใส่กระเป๋าก่อน อันนี้เน่าแล้วนี่ นี่ดูลูกไม่ค่อยสวยเลย โอ้ร่วง อันนี้คือตั้งใจมาเก็บมาเก็บถั่วกับเก็บแตงกวานะคะ <laughs> ถั่วแตงกวายังไม่ได้เลยเออไป <laughs> ดูเพื่อนๆหนูมันตัดต้นถั่วยายตายอีกแล้วนี่ ต้นทอเบลเลอร์เลยดูดิต้นใหญ่เบลเลอร์เลยมันตัดตายอีกแล้ว มันน่าโมโหเนาะ มันน่าโมโหมากๆเลย นี่ดูดิเนี่ยต้นใหญ่มากเลยนี่ อันนี้ถั่วเวียดนามนะคะนี่ ดู ดูเอานี่ ยาวด้วยนะนี่ ถั่วเวียดนามกำลังกำลัง กำลังมีไอ้นั่นโดน กำลังมีไอ้นั่นมีฝัก ดูดิต้นเบลเลอร์เลยมันตัดโอ้ยมันน่าเสียดายมากเลยนี่ ยายเขาเก็บอ่อนนะเก็บนี่ เก็บให้ดูยากหรอกเพราะว่ามัน ตั้งกล้องไม่ได้ ลืมเอาไอ้นั่นมา ดูดิทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่ ดู ต้นเบลเลอร์เลยนี่ต้นนี้นี่ มาไอ้นี้อีกนี่ เฮ้ยน่าเบื่อ นี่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  ดูถั่วใหญ่ ไอ้นี่นี่ นี่นี่นี่ ถ้าเป็นเมืองไทยไม่กล้ามุดเข้าไปหรอกนะเพื่อนๆแต่อยู่นี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวยายจะไปเอาไอ้นั่น กรรไกรมาตัดก่อนเดี๋ยวจะตัดใบมันออกหน่อย ช่างเถอะ คิดบวกไว้ก่อนเพื่อนๆคิดบวกว่าปล่อยมันไป มันตัดก็ให้มันตัดไป <laughs> เพราะว่ามันแน่นเกินอู้แต่ตัดเยอะมากเลยนุ่นดูดินุ่นอู้ ทำยังไงดีวะ ถั่วนี้ไม่เท่าไรถ้าเป็นถั่วไทยยาย จัดการ ถ้าตัดถั่วไทยยายนะ <laughs> ยังไม่โตเต็มที่นะเนี่ยถั่ว ยังไม่โตเต็มที่นะ ดู ดกดกเพื่อนๆต้นนี้ต้นเดียวนะ อันนี้ต้นหนึ่งที่ยายปลูกตัวถั่วพุ่มแต่ไม่รู้เป็นอะไรมันมันกลายร่าง <laughs> มันกลายร่างเป็นถั่วไอ้ถั่วคางนี่ ยายก็เลยใส่คางให้เขาโอ้โห ดกมากเลยนี่ ดกดก จะปลูกถั่วคางก็ ขี้เกียจหาคางใส่ให้เขา โอ้ย <laughs> มันเข้าใจ <laughs> กล้องมันเข้าใจยาย โอ้ยดูหนูมันมากินของยายหมดเลย ทั้งหนูทั้งทากเลยนี่เฮ้ยอันข้างล่างข้างล่างนี่ แม่ อันนี้ถั่วพุ่มถั่วเยอรมันนะเนี่ยเนี่ยถั่วเยอรมัน กล้องมันเข้าใจนะมันมันเลื่อนลงมาให้ยายหรือผีหลอกอ่ะ <laughs> หรือผีหลอก มันเลื่อนลงให้ยายเอง นี่อันนี้ถั่วพุ่มโอ้โห ถั่วถั่วนี่เนี่ยปลูกถั่วคาง ปลูกถั่วคางมากลายเป็นถั่ว ไอ้ปลูกถั่วพุ่มมากลายเป็นถั่วคาง โอ้เยอะแยะเลยเพื่อนๆเอ้ย ต้องรีบมาเก็บ ไม่เก็บเดี๋ยวมันจะแก่ ขอเก็บก่อนนะ ขอเก็บก่อน สีเหลืองก็มีนะคะสีเหลือง เอ้ยดูหนูมันมากินรัวยาย นะขอเก็บก่อนนะ นี่นะคะอันนี้ถั่วพุ่มดู นี่ จริงๆแล้วนะถ้าปลูกดีๆมันดกมากๆเลยตัวถั่วนี่นะ แต่ยายเห็นไหม ทุกอย่างเลยยายขุดๆถมๆขุดๆถมๆก็ กินไม่หมดแล้วอ่ะเพื่อนๆจะเอาอะไรมากมายดูนี่ เก็บได้เต็มกระป๋องแล้วนี่ เพิ่งจะเก็บรอบสองนะ รอบแรกได้ไม่เยอะรอบสองนี่ถั่วมันมีมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมมันกำลังออกดอกก็มี ถ้ารดน้ำมันก็มีไปเรื่อยเลย จะเอาอะไรมากมาย ไม่ต้องไปทำให้มันดีหรอกมันเมื่อยเปล่าๆ แค่นี้ก็กินเหลือเฟือแล้วนั่นคุยอีก <laughs> คุยอีก <laughs> อันนี้เดี๋ยวขอตัดใบออกก่อนนะค่อยเก็บ ใบมันเยอะเกิน เดี๋ยวค่อยเข้าไปกลับเดี๋ยวค่อยเข้าไปเก็บ เขาตัดใบก่อน มันจะได้มองเห็นถั่ว มันก็ยังไม่โตเต็มที่หรอกเพื่อนๆแต่ว่า ทยอยเก็บไป ยายขอตัดก่อนนะ ขอตัดใบก่อนเพื่อนๆ <laughs> ตัดไปตัดมาล้นล้นเหลือแต่ถั่วสวยแล้วบัดนี้ <laughs> แฟนยายเขามาเห็นก็ว่า ก็บอกว่าไม่ใช่ทำให้ถั่วตายนะ ดูดิ โน้นข้างบนมันยังอยู่นะ <laughs> ดูดิเพื่อนๆยายยังไม่เก็บหรอกอีกสักสองวันค่อยมาเก็บเนี่ยเขายังไม่โตเต็มที่ปากยังไม่เก็บแต่มือ <laughs> นะ นี่อ๋อเยอะมากเลยอะเพื่อนๆถั่วเห็นไหม <laughs> อยากให้ เอฟ ซี เห็นถั่ว เอ้ยอยากให้ เอฟ ซี เห็นถั่ว ดูดิดูดิ อยากให้เห็นถั่วก็เลยตัดใบทิ้งหมด ส่วนอันนี้ถั่วไทยนะคะนี่ ถั่วไทยตัดไม่หมดหรอกกำลังออกดอก กำลังออกดอกเลยถั่วไทย แตงก็เก็บไปแล้วนะคะแตง แตงปีนี้ไม่รู้แปงแตงปีนี้ดกแต่ว่า รู้สึกว่ามันจะไวไวมากเลย ไม่รู้ว่าเขาป่วยเปล่าเนาะ นี่ นี่เพื่อนๆดูเอานะคะ ผลผลิต เดี๋ยวไปเก็บเอ่อมะเขือเทศก็เข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวอีกสองวันก็มาเก็บอีกถั่วสองวันก็เก็บได้อีกแล้ว เดี๋ยวเขาไปเก็บมะเขือเทศก่อนนะ เอาสุกินีก่อน ไม่รู้จะทำอะไรแต่ก็เก็บไว้ก่อนเอาไว้เดี๋ยวก็แก่ เนาะ เห็นเปล่าไม่รู้ เอาไว้เดี๋ยวก็แก่แล้วก็อันอื่นมันก็จะเน่า นี่ กำลัง กำลังอร่อย ยายไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งเขาไม่มีเมื่อวานถ้ารู้เก็บไปแล้วตัวนี้ อีกคนหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งเขามีสวนเล็กๆเหมือนกันแหละเขาก็เห็นเขาปลูกอยู่ต้นหนึ่งทุกปีแหละแต่ปีนี้เขาบอกว่ามันยังกำลังออกดอกอยู่ เพื่อนอีกคนหนึ่งนะไม่ใช่เจ้าของสวนเมื่อวานที่ยายไปงาน ไปงาน ไปกินข้าว ไปทำสลัดเอาไปทำสลัดให้แฟนยายกินเย็นนี้ ไม่รู้กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปทำกับข้าวยายอยากเข้ามาอีกรอบหนึ่ง มา <laughs> อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย <laughs> มันคืออะไรเนี่ย <laughs> ยายอยากเข้ามาอีกรอบมาเอาปุ๋ยใส่อันเนี้ยแต่มันมืดๆไปอีกแล้วเนี่ยไปเอาปุ๋ยหมักมาใส่มาบำรุงไอ้แมงลักยายหน่อย ต้นนี้เนี่ยต้นสวยๆเนี่ยจะออกดอกแล้ว ถ้าไม่ตัดเขาก็แก่แต่ว่ายายอยากเอาไว้เอาเมล็ดมันนี่ เดี๋ยวต้นก็แก่ถ้าเราไม่ตัดดอกออก พยายามตัดดอกออกเพื่อที่จะไม่ให้มันแก่ แต่ก็อยากได้เมล็ดพันธุ์เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเข้าสวนวันนี้ ได้แตงกวาได้พรุนได้สุกี้นีได้มะเขือเทศได้อ่าถั่วเอ้าไข่ โอ้สองวันสองวัน <laughs> เดี๋ยววันหลังค่อยไปเก็บเนาะไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ยายไปทำกับข้าวกินก่อนไม่แน่ได้จะเข้ามาใหม่อีก มามาทำสวนต่อพรุ่งนี้ก็ฝนตกอีกเนี่ยวันนี้ตอนเช้าตกนะมาหลังเที่ยงตอน สี่โมงมันหยุดตกก็เลยได้เข้ามาเนี่ย เมื่อกี้ตอนกลางวันตอนบ่ายสองยายยังกางร่มมาเก็บผักเลย เนี่ย